พูดถึงเรื่องของความเครียดนะคะ ไปดูความเครียดของคุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดตราดค่ะ อยู่ในวัยชราแล้วนะคะ หวังที่จะฝากผีฝากไข้ให้กับลูกชายในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่ก็ได้แต่หวังอะค่ะ เพราะว่าต้องมาคอยหวาดระแวงคือลูกชายหลอนยา หลอนยาทั้งๆที่ข้อเท้าก็ยังใส่กำไล EM อยู่เลยนะคะ คืออยู่ในช่วงคุมประพฤติค่ะ ตำรวจก็เลยต้องมากันพร้อมอุปกรณ์แบบนี้นะคะ มากันเลยสภ.เมืองตราดนะคะ ไม้งามแล้วก็โล่บุกเข้าควบคุมตัวนายเอกอายุ สามสิบเก้า ปีอาการหลอนค่ะ เดินถือมีดทั้งวันทั้งคืน ส่วนมืออีกข้างจุดไฟแช็กอยู่ภายในบ้านเช่าตำบลวังกระแจะ แต่พอมาถึงเป็นยังไงคะ ผิดคาดนะคะ เพราะว่าทันทีที่ตำรวจวางกำลังล้อมแล้วก็ตะโกนเรียกเนี่ย ได้สติเฉยเลยสำหรับนายเอกคนนี้นายเอกได้สติขึ้นมายอมเดินออกจากบ้านโดยไม่มีท่าทีขัดขืนค่ะ แล้วที่เห็นนะคะ ข้อเท้ายังสวมกำไล EM อยู่เลยนะคะ ดูจากลักษณะแล้วอาการค่อนข้างน่ากลัวถ้าไม่เบลอหน้าเนี่ยนะ จะเห็นสายตาที่แข็งกร้าวทีเดียวค่ะ คำพูดก็วกวน ต้องเกลี้ยกล่อม ขอส่งไปประเมินอาการที่โรงพยาบาลตราดนะคะ และที่น่าสลดใจกว่า เพราะว่าคนที่แจ้งตำรวจไม่ใช่ใครค่ะ ก็คือแม่ของนายเอกนั่นเอง คุณแม่ทั้งหวาดกลัว แล้วก็เป็นห่วงอาการของลูกชายด้วยนะคะ เชื่อว่าอาการหลอนที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าลูกชายแอบเสพยาระหว่างที่ถูกคุมประพฤติค่ะ ถ้านับครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วที่เป็นคนแจ้งตำรวจ แม่เนี่ยยังหวังลึกๆว่าลูกชายจะได้รับการรักษาจนหายขาดเพื่อกลับมาเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ครับ
อืมเขาเป็นโรคจิตไง
เขาทำอะไรมาครับ
อืม ก็เมื่อก่อนเขาติดยาเสพติดไง
ครับ
ก็เขาเคยรักษาที่หมอมาสองครั้งแล้ว รักษาพอหายหมอก็หายไปเอามาก็มาอยู่ได้แค่สองสามปีสองสามปีมีเพื่อนมีอะไรมาก็ไปก็ อยากให้หายจ้ะ เพราะว่าแม่ก็แก่แล้วแล้วเป็นเส้นเลือดสมองตีบด้วย แล้วก็เขาก็มีลูก สองคนแม่ต้องเลี้ยง แม่ทำอะไรไม่ได้ไง
โอ้โห น่าเห็นใจคุณแม่มากเลยนะคะ เพื่อนบ้านเองก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันเลยค่ะ ไม่ได้รู้สึกต่างไปจากแม่ของนายเอกเลย ก็ต้องคอยระแวงเหมือนกันนะคะ ระแวงทั้งตัวเองแล้วก็ลูกหลานในบ้านด้วย ไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลี้ยงอะนะ ไม่รู้ว่าจะถูก ผู้ก่อเหตุ ไม่รู้จะไปคุ้มคลั่งอะไรกันตอนไหนเนี่ยนะคะ แล้วก่อนที่จะถูกควบคุมครั้งนี้นายเอกมีทีท่าจะใช้ขวานฟันคอเด็กแถวนั้นด้วยอะนะแต่ว่าชาวบ้านช่วยห้ามไว้ได้ทันนี่ไงโอ้
อุ๊ย
อาการกำเริบนะคะ บางทีก็ถือมีดไปฟันแมวจนหัวขาดมาแล้วก็มีอะค่ะ
โอ้โฮ น่าสยองเหลือเกินนะคะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ